อ่ะเดี๋ยวขออธิบายสำหรับตัวนี้ก่อนนะคะคลิปที่แล้วนะคะคลิปที่แล้วที่คุณครูสอนอ่านออกเสียงเนี่ยสังเกตว่าครูออกเสียงตัวนี้ชัดมากนะคะชัดถึงขั้นเวอร์ด้วยซ้ำใช่ไหมคะบาง ผู้ปกครองผู้ชมบางคนคุณแม่บางคนอาจจะคิดว่าเวอร์ไปหรือเปล่าเราไม่ได้ต้องออกรอเรือชัดขนาดนั้นเพราะครั้งที่แล้วครูสอนว่าออกว่ารอรอเรืออ่านว่ารอแบบเล่นใหญ่รัชดาอะไรไปก่อนเพราะอะไรเพราะเด็กยังอ่านไม่ได้คะเด็กยังออกเสียงไม่ได้เพราะฉะนั้นครูจะต้องออกให้ชัดที่สุดนี่คือสำคัญนะคะต้องออกให้ชัดที่สุดรอรัวไปเลยค่ะรอรอรารีรูอืมแต่พอเขาโตขึ้นพอเขาออกเสียงได้แล้วในชีวิตจริงหรือในการสื่อสารจริงๆเราก็ไม่จำเป็นจะต้องออกเรารักโรงเรียนมากเลยแม้ว่าโรงเรียนเราจะรกรึงรางร้ายหรองแหรงรึงรางร้ายหรองแหรงรึงรางร้ายหรองแหรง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  คือเวลาพูดจริงๆก็ไม่ขนาดนั้นนะคะเราก็พูดปกตินี่แหละเรารักโรงเรียนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะเห็นไหมคะมันจะแค่กระดกประมาณสองจังหวะเองแต่ที่ออกให้ชัดอย่างที่บอกว่าน้องปหนึ่งไงคะนะคะน้องปหนึ่งยังออกไม่ได้นะคะยังออกไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องฝึกก่อนว่ามันออกลักษณะนี้โอเคนะคะ